ณช่วงเวลาอันสำคัญยิ่ง ในพิธีเปิดงาน ฉลองครบรอบสายสัมพันธ์ 50 ปีไทยจีน และงานเลี้ยงสังสรรค์เทศกาลไหว้พระจันทร์ โดยสหสมาคมตระกูลแซ่แห่งประเทศไทย ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเจ้าพระยา และวิทยาลัยอาชีวศึกษา วิทยาลัยนครสวรรค์ ขอร่วมเฉลิมฉลองด้วยการแสดงวิพิธทัศนาชุดพิเศษที่เริ่มจากการอำนวยพรจากสรวงสวรรค์ ในชุดเจ็ดนางฟ้าโปรยดอกไม้ เป็นพรให้ประชาชนชาวไทยและพี่น้องชาวจีน ประสบความสุขสิริสวัสดิ์ เจริญรุ่งเรืองโดยทั่วหน้ากัน ต่อเนื่องไปถึงความชื่นชมยินดี ในสายสัมพันธ์แน่นแฟ้น ยาวนานถึง 50 ปี ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยมิตรไมตรี ระหว่างสองประเทศ ซึ่งจะมั่นคงยาวนานสืบต่อไปอีกอย่างไม่มีวันสิ้นสุด ในการแสดงชุด สายสัมพันธ์ไทยจีน 50 ปี ทวีมิตรไมตรีนิจนิรันดร์ อำนวยการแสดงโดย ดร.ดารัตน์ สิริวิริยกุล วิภากกะ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเจ้าพระยา อำนวยการฝึกซ้อมโดย แพทย์หญิงปราณี สิริวิริยกุล รองอธิการบดีฝ่ายการเงินการคลังมหาวิทยาลัยเจ้าพระยา ฝึกซ้อมโดยอาจารย์ภาสกร รักกัด ผู้อำนวยการศูนย์ศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเจ้าพระยา แสดงโดยนักแสดงจากศูนย์ศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเจ้าพระยา และนักแสดงจากชมรมการแสดง วิทยาลัยอาชีวศึกษา วิทยาลัยนครสวรรค์ ขอเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านรับชมได้ ณ บัดนี้
鲜花开放满天庭。万紫千红，万紫千红月又春，才得鲜花佳人是好分春色到凡尘。国色天香是无论，百媚千娇花不成。天上鲜花谁爱护？不如来送给有情人，不如来送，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 来送给有情人。鲜花开放满天庭。万紫千红，万紫千红遍游春，采得鲜花佳人是好分春色到凡尘。国色天香是无论，百媚千娇花不成。天上鲜花谁爱护？不如来送给有情人，不如来送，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 来送给有情人。
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล
เราฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทย
ดินพื้นใหญ่ไม่ใช่จากเรา โลกนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยพวกเรา แต่ครั้งนานมาเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส นี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแซ่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคง เทิดธงแต่รงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส นี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแซ่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงเธอรงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้า ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอง ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอง ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ ชาติไทยบ้านเกิด 湄南河秀丽，扬子江壮美，泰山雄起，银塔暖青翠。
历史的步伐，永远向前走。中泰的友谊比那流水长。
สวัสดี 你好，你好， สวัสดี
中泰兄弟情，绵延千秋好。
สวัสดี 你好，你好， สวัสดี
中泰兄弟情，绵延千秋好。
สวัสดี
你好，你好， สวัสดี
ไทยจีนรักหวังดี คงอยู่ตลอดไป
สวัสดี 你好，
你好， สวัสดี
中泰兄弟情，绵延千秋好。
สวัสดี
你好，你好， สวัสดี 中泰一家亲，友谊万年长。